ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คลัคนาราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคำทำนายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็จะเป็นดวงโดยรวม ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ กวางปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ จะมีตัวหนังสือสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่หกดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ กวางคิดว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มีอุปสรรคพอสมควรเลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนเป็นความรักที่เราอาจจะต้องผลักดันอยู่ฝ่ายเดียว เออ ดำเนินอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะสังเกตเลยค่ะ จากไพ่ใบนี้เนาะ อ่ะ เหมือนเราอยู่บนเนี้ย อยู่บนเรือเนี่ย อยู่แค่คนเดียว ถ้าเป็นสำรับอื่นเนี่ยจะอยู่สองคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยกวางตีความว่าในความสัมพันธ์ใน อี พี เนี้ย เรามักจะเป็นฝ่ายให้เขานะ ผลักดันความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้เดินหน้าอยู่เสมออยู่คนเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไพ่หกไม้ค่ะ อืม เอ่อ ในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะมีการแบบคิดเยอะคิดมาก คิดไม่ตกเลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ นะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ครึ่งๆกลางๆก็ได้นะคะ ไม่ชัดเจน คุณอาจจะคุยกับเขาเนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งละ ห้า เดือน หก เดือน ปีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่ให้สถานะสักทีนะ คุณก็ดูอาจจะแบบเคว้งคว้างอยู่บนเรืออะไรแบบเนี้ย เคว้งคว้างไม่รู้ว่าจะเอายังไงอะนะ อืม ใจนึงก็อยากที่จะออกมา อยากที่จะเดินหน้า แต่ว่าก็ติดที่เราเนี่ยมีความรู้สึกให้กับเขานะ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ที่มี มีเรื่องของความผูกพันเข้ามาเกี่ยว เรื่องงานเข้ามาเกี่ยวนะคะ ก็ทำให้เราไม่สามารถเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาแบบอย่างง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ อืมนะ มักจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะ เขาเอาปัญหามาให้กับคุณให้คุณคิดเยอะคิดมากปวดหัวนะ แล้วก็ไม่เคยให้คำตอบกับคุณ ไม่เคยชี้แจง เอ่อ ไม่เคยแถลงไขในสิ่งต่างๆ ก็ทำให้คุณแบบว่ามันติดอยู่ในหัว ไม่สามารถที่จะเอาเรื่องเหล่านั้นน่ะออก ออกไปจากใจ ออกไปจากหัวได้นะคะ อ่า มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ หก หก ไม่ใช่สิ เจ็ดเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปเรื่อยๆเลยอะ ไปเรื่อยๆเฉยๆนะคะ อย่างที่กวางบอกอะว่าคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ก็อาจจะคุยมาเป็นระยะเวลานานละ เออ มันก็ยังคงไปเรื่อยๆอยู่แบบนี้นะคะ ส่วนของคนมีคู่ค่ะ เออ ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเฉยๆนะ เออ ถ้าคุณอยากที่จะรู้จักครอบครัวของเขานะคะ หรือว่าเขาอาจจะเคยมาบอกคุณก็ได้ค่ะว่า เออ เดี๋ยวจะพาไปเจอครอบครัวนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนนะ กวางคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ อืม ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ไปเจอเพื่อนไปเจออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสัญญาณของการพัฒนาด้วยนะ มันเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้า อืม แต่ว่าไอ้เรื่องความสัมพันธ์ที่พัฒนาเนี่ย มันช้านะคะ มันก็จะเกิดขึ้นแบบช้ามากๆนะคะ อืม นะ แบบบางทีเขาอาจจะสัญญากับคุณละ แล้วก็มาเทภายหลังอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สองไม้ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สองไม้ แล้วก็ตามด้วยแปดไม้นะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้ค่ะ อยู่ไกลกันนะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันที เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ย ทั้งเดือนก็อาจจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลย มันก็ทำให้ความรัก ความหวาน ความเอาใจใส่ หรือการรับฟังซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะ ดูห่างๆ อืม นะ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่คนที่คบกันมีระยะทางอย่างเดียวนะ ก็อาจจะหมายถึงคนที่อยู่ใกล้กันด้วยก็ได้ค่ะ คืออาจจะเจอหน้าบ่อยนะ ทำงานที่เดียวกัน แต่เราก็รู้สึกได้ว่าเขาก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องงาน ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกับเรา ดูแล้วห่างๆนะคะ อืม อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นน่ะ เมื่อความสัมพันธ์มันห่างกันออกไปอ่ะ เราก็ต้องหา แอคทิวิตี้ ทำเนาะ เออ หากิจกรรมทำร่วมกัน หรือว่าไอ้สิ่งที่เราสงสัยในตัวเขา เออ ที่มันติดอยู่ในหัวเรา ติดอยู่ในใจเราเนี่ย เราอาจจะต้องถามเขาไปเลยค่ะ เออ ถามไปเลยว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไหม เธอปัญหาเนี้ยเธอจะให้คำตอบฉันได้หรือเปล่า หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกโล่งใจได้เปราะหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไปทางไหน เราจะเอายังไงกับชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ เอิ่ม แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ The Moon นะคะ เอ่อ สิ่งที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นี้อย่างหนึ่งเลย ก็คือขาดความสม่ำเสมอค่ะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เมื่อก่อนเขาก็อาจจะเป็นคนที่สม่ำเสมอดีแหละนะ แต่พอระยะหลังๆก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกเนี่ยมีไพ่อยู่ เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกนะคะ อืม นะ หรืออาจจะแบบปลดบล็อกเราแล้ว แต่ก็มาส่อง เหมือนพยายามให้เราทักไปก่อน เหมือนพยายามที่ให้เราเดินเกมก่อนนะ ซึ่งมันก็เป็นแบบสงครามประสาทเหมือนกันนะ เล่นเกมกันแบบนี้ เราก็ทำให้เราปวดหัวคิดเยอะคิดมาก ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีติดอยู่ตรงกลางนะคะ อืม เนี่ยไพ่เดอะมูน คิดเยอะคิดมากนะ สับสนวุ่นวาย เอ่อ อีกราศีหนึ่งที่กวางเห็นนะคะ เอ่อ ในนี้ไม่ได้ขึ้นราศีเลยเนาะ เดี๋ยวกวางจะเปิดราศีให้ทีหลังนะคะ มีไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ เดอะมูนคือไพ่ของชาวราศีมีนนะ เอ่อ บางคนเนี่ย อืม คบกันมาแบบเนิ่นนาน แต่อยู่ในสถานะที่แบบไม่เปิดเผยก็มีนะ อืม ก็ทำให้เรารู้สึกเออคิดเยอะคิดมากว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคลีนจริงหรือเปล่า เออ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไปได้เรื่อยๆเนี่ยต้องบอกก่อน เออ มันไปได้เรื่อยๆ แต่มันจะสงสัยอ่ะ คือเราจะสงสัยว่าจะเอายังไงดีนะ มันคลีนจริงหรือเปล่านะ เออ ยังไปต่อได้หรือเปล่านะ โอ้ คำถามเยอะนี่ไปหมดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ราศีให้ก่อนนะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย นอกจากชาวมีนละนะ ก็คือธาตุน้ำด้วยกันเอง จะมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษ แล้วก็มีธาตุอะไรอื่นๆอีกบ้าง เมษค่ะ อืม นะ เข้าใจเลยค่ะ เมษเนี่ย ชอบปั่น ชอบปั่นหัวเราอะนะคะ เออ ใครไปเจอเมษเนี่ยนะ ต่อมาค่ะ กันค่ะ แล้วก็ตามด้วยมิถุนนะคะ อืม มิถุนเป็นชาวมีเสน่ห์นะคะ แต่ออกแนวแบบ เออเขาเรียกว่าไอ้บุคลิกก้ำกึ่งนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวทางนู่นที เดี๋ยวทางนี้ที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะกรกฎนะจ๊ะ อ่ะ เมื่อรู้ราศีแล้วนะคะ กวางขอดูนิดนึงค่ะว่าเขาคนนี้นะคะ มีลักษณะเป็นยังไงอย่างไรเอ่ย นะ หรือว่าไพ่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ่ะมาหนึ่งใบนะคะ ดูสิ อืม เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเซ็กแอปเพีลค่ะ คือเวลาเราเจออะ เรารู้สึกว่าเรา เราอินกับเขาเหลือเกินเนี่ย เออ นะ ตอนแรกว่าจะแบบ เออ ไม่อะไรละ ไม่อะไรละ แต่พอเห็นหน้าทีไร ใจอ่อนตลอดเลยนะคะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ยนะ อ่ะ มาดูอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยพยายามทำอะไรเลย คือจะแบบเฉยเฉย นิ่งๆ ฟอร์มจัด อืม มันก็ทำให้ธาตุน้ำอย่างเราคิดเยอะคิดมากเนอะ อืม นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ อืม คุณรู้สึกไหมว่าเวลาคุณอยู่ข้างๆคนเนี่ย ตาเขาจะลอกแลก <laughs> ยิ่งเวลาอยู่ อยู่สาธารณชนอะไรอย่างเงี้ย ไปท่องไปเที่ยวด้วยกัน ตาจะลอกแลกตลอดเวลาเลย ทำให้คุณคิดว่า เฮ้ย นี่คือ เธอเจ้าชู้หรือเปล่า แบบมองนู่นมองนี่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตาส่อนเป็นปกติอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่า เป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไปได้หรือเปล่านะ เราจะต้องทำยังไงให้ดีขึ้นนะคะ ไพ่ The World นะคะ ขึ้นมาก็บอกให้คุยกันเลยค่ะ แล้วก็ Devil ค่ะ ออกมาลักษณะเดียวกันกับชาวธาตุดินเลยนะคะ เออก็ถามว่าทำยังไงให้ดีขึ้น การสื่อสารค่ะ อืม นะคะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ เออ ลดทิฐิ ลดมานะ เออ ลดความแบบศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ย เออ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่จะเรียกอะนะคะ อีโก้อย่างเงี้ย ลดลงมานะคะ แล้วก็พูดคุยอย่างจริงใจและตรงไปตรงมา เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุด อืม นะ เออ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมี passion ให้กันและกันอยู่ Devil ขึ้นมา มันยังมี passion ให้กันและกันอยู่นะ แบบบางครั้งบางคราเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะนี้ คือคุณทะเลาะกันใช่ไหมคะ เออ แต่พอมาเจอหน้าเขาอะรู้สึกใจอ่อน เออ นะ ปรากฏว่าก็ไม่ได้คุยกันใจอ่อน แล้วก็ยังไปทำอย่างอื่น แล้วก็ไม่ได้คุยกันเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ค้างคาอยู่นะคะ อืม นะ ถึงแม้ feeling มันจะดีขึ้นนะตอนนั้น แต่ว่าปัญหาในใจของคุณมันก็ยังไม่ปลดล็อกนะคะ เออ นะ ต่อมาค่ะ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยนะคะ อันนี้สำหรับใครที่แบบเลิกลากันไปแล้ว แล้วคนเก่าๆเข้ามาส่องนะคะ กวางคิดว่าที่เขาเข้ามาส่องเพราะเขาคิดถึงจริงๆ เขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เขารู้สึกผิดนะ เออ อยากให้คุณแบบกลับมานะคะ นะ หรือใครที่ เอ่อ รอเขาอยู่นะคะ รอเขาอยู่นะ สำหรับคนรอแล้วกัน รอเขาอยู่ ก็มีโอกาสมากๆค่ะ ที่เขาคนนี้จะติดต่อกลับมาพูดคุยเลยนะ ไม่ใช่แค่ส่องก็ได้ อืม นะ นะหรืออีกในหนึ่งอะค่ะไพ่บอกว่าถ้าเรารู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปแล้วนะคะรู้สึกเหมือนเราทุ่มเทไปอยู่ฝ่ายเดียวบางทีเราอาจจะต้องปล่อยวาง นะปล่อยวางสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตของเราต่อโฟกัสที่ตัวเราเองพัฒนาตัวเองนะคะอืมนะมันอาจจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ถ้าคบแล้วไม่มีความสุขถ้าคบแล้วไม่สบายใจอ่ะ อืมจะคบกันไปเพื่ออะไร ใช่ไหมคะเออนะ คบแล้วมันก็ต้องมีคน support ใจกันเนาะเออมาต่อค่ะมีไพ่ Queen of Wands ค่ะแล้วก็ High Priest นะคะอืม เออ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะกวางคิดว่ามันก็ยังตัดกันไม่ขาดเพราะมีไพ่สองเหรียญขึ้นมา ก็ยังคงกลับมาแต่แต่ ใครที่อยู่ในลักษณะนี้ค่ะใครที่อยู่ในลักษณะที่ว่า เขาคนนี้ ไปมีอีกคนนะหรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีสามคน กวางคิดว่า ตัวเขาคนนี้ ก็ยังคง พยายาม balance อีกคนให้อยู่ในความสัมพันธ์นะ ก็ยังคงมีสามคนต่อไป เออเขาอาจจะมาบอกคุณว่าโอเค เลิกแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะกลับไปคุยกันนะ อืมต้องบอกก่อนอันนี้เป็นดวงโดยรวมแค่สิบห้าวันอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะคะอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ดังนั้นน่ะให้มาเช็คดวงส่วนตัวดีกว่าค่ะมาเช็คเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะมาจริงจังได้ไหมนะเออเขาเลิกกับมือที่สามหรือยังหรืออะไรแบบนี้นะคะสามารถมาเช็คกับกวางได้นะคะอืมโดยมีชื่อเล่นคุณและก็ชื่อเล่นเขานะคะใครที่ไม่สะดวกจะให้รูปไม่เป็นไรค่ะลองขอดูความคิดของเขาหน่อยนะคะความคิดของเขามีอะไรบ้างเอ่ย อัศวินถือดาบค่ะอืม แล้วก็ เอ่อเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ สองดาบนะคะ อืมแล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ ถามว่าความคิดของเขานะคะเขาก็ยังอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะอยากที่จะขอโทษอยากที่จะขอโทษในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะคะแต่ถามว่าเขาจะมานั่งอธิบายไหม กวางคิดว่า คงอาจจะไม่ได้อธิบายก็อย่างที่ไพ่บอกไปว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เขา ไม่ค่อยไม่ค่อยพยายามอ่ะ อืมไม่ค่อยพยายามมีแต่เราอ่ะที่คอยพยายามผลักดันอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาดังนั้นเขาคงไม่มานั่งอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแต่ในใจรู้สึกผิดจริงๆรู้สึก say sorry จริงๆเพราะว่าไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกโดยตรงเลยค่ะว่าเขาแบบขอโทษ นะคะอืมขอโทษแบบแนวแบบ เออ sorry not sorry อ่ะ เออ ขอโทษนะ แต่ก็คิดว่าความคิดของตัวเองก็น่าจะถูกหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ ถ้าในเรื่องของความรู้สึกอะนะคะ ในความรู้สึกของเขาอะ เขายังคงรู้สึกดีกับคุณนะ อืม ยังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ อืม ครั้งที่แล้วกวางใส่หัวข้อผิดไปหมดเลยค่ะ อ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้ขอแก้ตัวใหม่ มาดูข้อความนะคะ อืม ความน่าสนใจอ่ะ มันลดน้อยลงไป เพราะเขาคิดว่าดราม่าเยอะ เออ ดราม่าเนี่ย มันอาจจะเป็นคำที่ดูแรงสำหรับหลายคนเนอะ แต่จริงๆแล้วอะคำนี้มันก็คือแบบเราทะเลาะกันบ่อยนั่นแหละ อืม นะ อาจจะชวนทะเลาะนู่นนี่นั่น อืม เรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย อะไรที่มันแบบผ่านไปได้ก็ให้มันผ่านไปนะคะ ไม่ต้องเอามาเป็นประเด็นก็ได้นะ อ่ะ ขอดูอีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ ชอบเสียงของคุณ ชอบเสียงหัวเราะของคุณนะ เวลาอยู่กับคุณแล้วมันมีเสน่ห์อ่ะ อืม นะ กวางคิดว่ามันก็เป็นไพ่ที่บอกบอกว่าคุณก็ชอบเขาแบบนี้เหมือนกัน ชอบที่เขาแบบมีเสน่ห์ในรอยยิ้ม เพราะเวลาเจอทีไรเราใจอ่อนทุกทีเลยไง เออ มาดูกันต่อนะคะ อีกใบหนึ่ง เขาบอกว่าเขาว่าอยากทักทาย แต่เขากลัวว่าผลลัพธ์จะไม่ตรงตามที่เขาต้องการ อืม อันเนี้ยน่าจะให้สำหรับคนที่ เอ่อ มาส่องเนาะ เออ คุณอาจจะรู้ว่าเขามาส่อง เขามากดไลค์นะ จริงๆแล้วเขาอยากทักนะเนี่ย เห็นไหม ไพ่ขึ้นมาเลยอะค่ะ เขาอยากทักนะ โอ้ แต่ว่ากลัวว่าคุณจะปฏิเสธ แสดงว่าอาจจะทำกับคุณไว้เยอะไง อืม ก็เลยแบบกลัวความผิดตัวเองนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ค่ะ ก็เอ่อ แอด ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอด แล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ กวางฝากกด subscribe กวางด้วยนะคะ กดถูกใจด้วยค่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย